สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้ก็ เราจะมาอ่าน patch ใหม่กันนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่าปรับสมดุลโปเกมอนหลายตัวเลยนะครับ ก็ใคร main ตัวไหนโดนปรับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า ก็เริ่มจากบาริยาสนะครับ โดน nerf ท่าจิตตานุภาพนะครับ ก็คือตอนที่เราไปตีใส่โปเกมอนที่กำลังโดน power swap อยู่เนี่ย damage ก็จะลดลงนะครับ ส่วนท่า Unite ก็โดน nerf เหมือนกันนะ ก็คงจะใช้ยากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัว power swap เองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้น ในตำแหน่ง sup เนี่ยก็น่าจะใช้บริยาได้อยู่นะครับ ต่อมาเป็นเกงก้า เกงก้านี่โดน nerf หนักนะ ก็ตั้งแต่พลังโจมตีพิเศษลดลงเนี่ย ก็ยังมีระยะ skill ท่าหลาย ๆ ท่าเนาะ Shadow Ball เขมือบฝันคำสาปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ skill เนี่ย สั้นมาก <laughs> สั้นลงเยอะนะครับ แต่ถามว่ามันเก่งไหมก็เก่งนะ คือ ก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าที่จริง nerf ท่าคำสาปท่าเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับ ท่าอื่นเนี่ยผมว่าโอเคอยู่ ส่วนอามาโจเนี่ย ท่าที่โดน nerf เนี่ยก็จะเป็น Tropical Kick ก็คือเอฟเฟกกับเกราะเนี่ยลดลง นะครับ ส่วน Unite ได้แก้ ส่วน Unite เนี่ยได้รับการแก้ bug นะครับ อันนี้ผมว่าโอเคนะ พอไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดมากนะครับ ก็คือเกราะเนี่ยปกติอามาโจเนี่ยจะ 1-1 กับตัวอื่นได้นะครับ ตอนนี้อาจจะ ยากนิดหนึ่งนะครับ คืออาจจะต้องใช้ skill มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ด้อยลงไปกว่าเดิมมากนะครับ แอปซอนี่ก็ขึ้นลงๆนะ มี buff บ้าง nerf บ้างนะครับ รอบนี้โดน nerf พลังโจมตี แล้วก็ความกว้างของท่าโจมตีแบบไม่คาดคิด อันเนี้ยถ้าเราเทียบกับโรโดริโอเนี่ยนะครับ จะถือว่า เมื่อก่อนเนาะแอปซอเนี่ยได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบ แต่ว่าตอนนี้ หลัง nerf รอบนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะ เท่าๆกันแล้วนะกับโรโดริโอคือตอนนี้มันเป็นแบบว่า ตำแหน่งป่าใช่ไหมตำแหน่งป่าแข่งกัน 2 ตัวนี้นะครับ มาถึงกิลการ์ด กิลการ์ดเนี่ยตั้งแต่แข่งระดับโลกมา ก็คือเรามีคนเทพที่เล่นกิลการ์ดอยู่ คนอื่นก็แบบเฮ้ย มันเท่มากเล่นตามอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยมาอยู่ meta สักพักหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย nerf การอัพท่าเนาะคือจากเดิมเนี่ยที่อัพท่าเลเวล1เลเวล2เนี่ยนะครับก็มาเป็นเลเวล1กับเลเวล3เนาะ แล้วก็แถมเพิ่ม cooldown ด้วยนะ อันนี้คือ cooldown ของท่าก่อนที่เราจะอัปเกรดเนาะ เพราะฉะนั้น เป้าหมายของเขาเนี่ยผมเดานะว่าน่าจะเป็นการแก้ทางการบุกป่าของฝั่งตรงข้าม คือตอนนี้ ก่อนที่จะมี patch เนี้ยนะครับกิลกาเนี่ยจะบุกป่าฝั่งตรงข้ามได้มีประสิทธิภาพมาก นะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ ตัวที่มี3ร่างเนี่ยคือแบบจบอะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ รอบนี้อาจจะ ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ช่วงกลางเกมกับช่วงปลายเกมนี้ก็คือยังเก่งเหมือนเดิมเนาะ อีกตัวที่โดน nerf เยอะก็คือมิวครับ เพราะว่า damage เยอะมากจริงๆ คือตัวเป็นตัว break damage ของทีมเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ Solar Beam ถ้าโต้คลื่นแล้วก็ Unite เนี่ยคือตีเบาลงหมด นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราไปตี creep ในเลนเนี่ยอาจจะลำบากเนาะลำบากก็คือว่าเราจะต้องกะ skill ใหม่นะครับ ก็คือต้องให้ เลือดของโปเกมอนป่าเนี่ยมันลดลงน้อยกว่าเดิมอีกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการใช้ skill Speedy นะครับ คือถ้าใช้ Speedy เนี่ย เพื่อนๆรอบๆตัวเราเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นน้อยลง นะครับ ก็ยังพอใช้ได้นะในทีมเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับนะครับ ปรับวิธีการเล่นนิดหนึ่งนะครับ โอรอดเนี่ยได้ buff ท่า Wood Hammer ครับ ท่านี้แทบจะไม่มีคนใช้เลยเนาะ คือส่วนมากเนี่ยจะใช้ท่า Curse ใช่ไหมถ้าใช้ท่า Curse กับ อะไรนะ Horn List ใช่ไหม คำสาปอะไรประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ย มันก็บอกยากเนาะว่ามันจะเก่งขึ้นไหมนะครับ ก็คือถ้ามันตีแรงขึ้นเนาะแต่ว่า ในเรื่องของประโยชน์ในการใช้กับทีมเนี่ยมัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องรอดูต่อไปเนาะ ว่าจะมี combo ใหม่หรือเปล่านะครับที่เอาออลอดไปคู่กับตัวอื่นที่ทำให้ท่า Wood Hammer เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นแล้วก็มาถึง MVP ของ patch นี้ครับ ก็คือฟูชิกิบานะครับ คือพี่แกได้ buff เยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็น buff สายป้องกันซะงั้นน่ะ คือแกเป็นสาย Attacker ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าก็ได้สายได้ buff พลังชีวิต พลังป้องกัน พลังป้องกันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็จะมีท่าพวก Sludge Bomb ก็คือทำให้วิ่งช้าลงเนี่ย เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันพิเศษเยอะขึ้นด้วย นะครับ กับท่าระบำกลีบดอกไม้ก็จะตีแรงขึ้น นะครับ Unite ก็ชาร์จไวขึ้นเนาะ นะครับถามว่ามันช่วยอะไรไหม ช่วยปลายเกมนะ คือต้นเกมเนี่ยก็ยังเป็น แบบว่า ตัวแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ คือ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ตอนต้นเกมนะครับ แต่ว่า ตอนท้ายเกมเนี่ยน่าจะเก่งขึ้นนะครับ ก็คืออย่างน้อยเนี่ย ยืนต่อสู้ได้นานขึ้นแน่ๆ เพราะว่า buff ป้องกันเยอะ ทีนี้เรื่องของเหรียญเนี่ย ผมก็คิดว่า ถ้าออกเหรียญสายป้องกันคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าจะทำให้มันเก่งมากขึ้นอีก นะครับ คือ Attacker ก็จริงแต่ว่า <laughs> มันกลายเป็นสายแท้งไปแล้วนะครับ ก็ผมว่าน่าสนใจนะ ลองดูครับเหรียญ สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่บวก HP เหรียญสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูครับว่า อาจจะ work กับบานะได้แล้วตอนนี้นะครับ ส่วนฮูป้านะครับ รอบนี้โดน nerf ไหม ก็ไม่ได้โดน nerf นะ ได้ buff จริงๆก็คือถ้าหลุมต่างมิติ เขาลด cooldown ลงนะครับ ก็ คือสำหรับทีมเนี่ย ผมว่าฮูป้าเนี่ยโอเคอยู่นะ สามารถจะเอาไปใช้ในทีมได้นะครับ แต่ว่าถ้า โซโล่เนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเรื่องของ damage เนาะเพราะว่า damage เราเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่าจะเล่นสาย stack เนาะถ้าเล่นสาย stack ก็คือจะมี damage บ้าง แต่ว่าถ้าเล่นสาย sup pure ๆเนี่ยจะไม่มี damage เลย คือต้องรออยู่ไหน แล้วถ้าฮูป้า ขึ้นมาเป็นเลเวล9ไม่ทัน ตอนประมาณครึ่งหนึ่งอะประมาณ ตอนที่เราจะสู้ พวกเลจิรอบ2เนี่ย ก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยากนิดหนึ่งเนาะ ส่วนโดโดริโอนะครับถ้าที่โดน nerf เนี่ยก็คือจะเป็นการแค่ heal เนาะ คือตอนนี้โดโดริโอเนี่ย ท่าหลักที่ใช้ก็คือท่าจู่โจม3ท่า นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็มี damage burst พอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยมี sustain เท่าไหร่ก็คือ ตีตีปุ๊บแล้วก็วิ่งออกไปนะครับไม่ได้ตีต่อ ถ้าเกิดศัตรูไม่ตายก็คือไม่ตายเนาะ ก็คือต้องพึ่งเพื่อนในการทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ใน range ที่เราสามารถจะฆ่าได้นะครับ ส่วนท่าที่ buff เนี่ยก็จะเป็นท่า งอยสว่านกับกระโดดเตะ นะครับ ถามว่า มันช่วยไหม ผมว่ายากนะ คือสองท่านี้ มัน burst น้อยกว่าท่า คือจู่โจมสามท่าเนี่ย เราอยู่ต่อได้อีกนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีการโจมตีครั้งที่2ใช่ไหมครับ แต่ว่าท่านี้คือทำ combo เสร็จปุ๊บ ถ้าเราโดน stun หรือว่าโดนอะไรเลยเนี่ยทำให้เราไม่สามารถจะวิ่งหนีออกไปได้เนี่ยก็คือจบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าก็ยังเป็นท่าเดิมนะ meta ท่าเดิม แต่ว่าการเก็บการฮิวเลือดจากการเก็บโปเกมอนป่าเนี่ยอาจจะทำได้ยากขึ้นนะครับ วาตาชิรากะนะครับ ในที่สุดก็ได้ buff แล้ว โอ้โห หลังจากรอมานานคือ support ตัวอื่นได้ buff กันหมดละ เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว <laughs> ก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นท่า heal เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโฟกัสที่ heal เนี่ยก็อาจจะเลือกวาตาชิรากะได้นะครับ แต่ตอนนี้ ตัวที่จะมาแย่งตำแหน่งวาตาชิรากะก็คือปิกซี่ แล้วปิกซี่เนี่ย heal เยอะกว่ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้น วาตาชิรากะเนี่ย สาย ก้อนละอองเกสรเนี่ยน่าจะไปยากนะ เพราะว่า มีปิกซี่ที่ heal เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่อาจ จะเป็นสาย Grass Mixer แทน นะครับ ที่ทำให้ฝั่งเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วนปูหินนะครับอีวาพาเลสก็ได้ buff มานิดหน่อยนะครับ ก็คือท่าศิลานะครับ ก็คือทำให้มัน slow มากขึ้น แล้วก็มี ลด cooldown ของ Stealth Rock นะครับ อันนี้เนี่ย อาจจะเห็นผลไม่เยอะนะ เพราะว่า 1 คือใช้ยากนะครับ ก็คือเราต้องไปกันทั้งฝั่งตรงข้ามให้ได้ด้วย แล้วก็อย่าไปกันฝั่งตัวเอง อันเนี้ยยากอยู่นะครับ กับ damage เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ คือเปลี่ยนแค่เอฟเฟกเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ท่าที่ไม่ใช่ meta คือถามว่าอยู่ใน meta ไหมก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีท่าที่เป็นท่าX-Scissor นะครับ อันนั้นเนี่ยก็มี damage อยู่พอสมควร กาเบียสนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไม่เคยขึ้น meta เลยนะครับ คือไม่ว่าจะ buff มากี่รอบแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปต่อกรกับคนอื่นได้นะครับ รอบนี้แน่นอนต้องได้ buff <laughs> คือตีโอเคได้ buff อะไรบ้าง ตีแรงขึ้น damage effect ถ้า Dragon Claw เพิ่มขึ้น คือถามว่าพอไหมไม่พอครับ คือปัญหาของแกก็คือว่าต้องมีคนมาตีอ่ะใช่ไหมคือพอถ้ามีคนมาตีเนี่ย มันทำให้เงื่อนไขของการทำให้กาเบียสเนี่ยเก่งเนี่ยกลายเป็นอยู่ว่าคู่แข่งเนี่ยเขามาตีเราหรือเปล่าครับคือเงื่อนไขจะไปอยู่ที่คู่แข่ง เพราะฉะนั้นเราควบคุมอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการออก skill หรือว่าเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเอฟเฟกของ skill อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมว่าคือ main น้องเนี่ยอาจจะต้องรอ patch หน้าครับ <laughs> patch นี้ยังไม่ค่อยเป๊งเท่าไหร่นะครับ พิกซี่ตัวใหม่ล่าสุดก็ได้ buff เลยนะ แต่ว่าได้ buff ท่าที่ไม่มีคนใช้ <laughs> ก็คือท่าอะไรนะตามฉันมาใช่ไหมคือท่านี้มันไม่มี combo ต่ออ่ะ คือแบบโอเค ให้เขามาตีเรานะ แล้วยังไงอ่ะ skill อื่นเขาก็เล็งได้ใช่ไหม คือท่านี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ยกเว้นว่าเราสามารถจะแบบบังคับว่าเขาต้องเล็งมาที่เราเท่านั้นน่ะคือต่อให้เป็นใช้ skill อื่นที่ไม่ใช่ basic attack นั่นคือถ้าทำแบบนั้นได้ก็คือจะดีมาก แต่ตอนนี้ก็คือแบบพอกดไปปุ๊บแล้วทำอะไรต่อไม่มีจบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการแก้ bug ท่าแรงดึงดูด อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาดูว่ามีท่าไหนบ้างที่จากเดิมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้มาทำได้แล้วบ้าง คือตอนนี้มันมั่วมากเลยนะ บางท่า dash ได้ บางท่า dash ไม่ได้ก็โดนปิดไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับเกโคกะ อันนี้สายดาวกระจายเนี่ยกลับมานะครับ คือตีแรงขึ้น แยกร่างก็ตีแรงขึ้นเหมือนกัน อันเนี้ยผมว่า พอๆกับท่าโต้คลื่นเลยหมายถึงว่า มีความเป็นไปได้ในการเอามาลง rank นะครับ ปัญหาอย่างเดียวคือตอนต้นเกม เพราะว่าเขาจะหายไปทั้งเกมเลยนะคือเขาจะหายไปตอนต้นเกมเนาะเพราะว่า กว่าจะเราจะได้ถ้า ดาวกระจายก็คือเลเวล5ใช่ไหมครับเพราะกว่าที่เราจะถึงเลเวล5เนี่ยเราต้องถ่อม <laughs> เก็บเนื้อสงวนตัวไป <laughs> นะครับ ทีนี้ถ้าเข้าป่าโอเคถ้าเข้าป่าเนี่ยเราจะได้เลเวล5ได้เร็วถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเจอพวก กีเดนที่ชื่ออะไรนะ จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ถ้าเจอพวกกีเดนเนี่ยเข้ามา counter jungle นี่คือจบเลยนะ เพราะว่าสู้ไม่ได้นะครับ ตัวที่เหลือ ลิชาดอนยาโดรันก็แก้ bug เฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ ประมาณนี้ฮะ เป็นไงกันบ้าง คือทุกตัว ได้ทั้งมีทั้ง buff ทั้ง nerf ใคร main ตัวไหน แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยน main หรือว่า กลับมาเล่น main ได้แล้ว เพราะว่า main เรา buff ดีมากอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้ครับ อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ ตัวไหนสายไหน แล้วเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าหลังจาก patch นี้นะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็สามารถจะมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ อาทิตย์หน้าเราก็จะมีเล่นโปเกมอนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย